สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Xzilla Gamer นะครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่กันกับเกม PC ใหม่นะครับ กับเกม Food Wagon นะ ก็สำหรับเกมนี้นะครับ เป็นเกมแนว RPG ผสมกับแนว roguelike นะครับให้เราสวมบทบาทนะครับ นี่เป็นน้องคนนี้เลยนะทำการออกล่านะครับเหล่า monster มาทำอาหารแล้วก็เปิดร้านกันนะครับ ก่อนอื่นเราต้องคุยกับเชฟนะครับคุยกับเชฟก่อนนะ <laughs> ก็จะกดคุยนี่ไง คุย ตรงนี้ก็จะมีเป็นแนวแบบเหมือนทำ quest นะโอเค โอ้โห quest นี่แบบยาวมาก <laughs> quest ยาวมากนะครับ ก่อนอื่นเราต้องไปที่ craft point ก่อนใช่ไหมน่าจะเป็นไอ้ที่เป็นสัญลักษณ์รูปตีอาวุธนะ craft point นะครับอ่ะมาแล้วอ่ะยังไงอ่ะ <laughs> ยังไงอ่ะไม่เห็นมีใครเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะแต่ตัว quest มันอยู่ตรงนั้นนะเขาบอกให้ purchase craft point นะครับ purchase craft point ไอ้โกรนี่หรือเปล่าเอ้ยนี่ไง craft point นะอ๋อกดค้างโอเคได้มาแล้วนะครับเสร็จปุ๊บก็คุยกับเชฟประจำเมืองกันต่อนะครับแล้วก็ไปช่วย Blacksmith CR Butter นะครับว่าแต่อ๋อมันมีบอกนะว่า quest อยู่ตรงไหนนะครับอ้าวเราต้องมาตรงนี้เหรออ๋อเดี๋ยวนะแล้วเราต้องไปไหนอะอ๋อไปที่ Veggie Field นะครับตรงนี้ก็จะเป็น map ต่างๆนะครับ <laughs> ลากรถไปเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวเคลี้ยงรถไปทำไมวะ <laughs> นี่ก็เคลี้ยงรถไปเฉยตรงนี้คืออะไรอะอ๋อเป็นไอเตาเผานะเตาอาหารนะครับโอเคออกก่อนแล้วก็ตรงนี้เป็นอุปกรณ์นะครับโอ้อันนี้คือ skill ของเรานะชืบเดี๋ยวนะ <laughs> แล้วเราจะตียังไงตรงนี้ยังไม่ใช่จุดที่เราตีได้ใช่ไหมด้านนี้ก็ล็อกนะครับต้องไปช่วยเหลือซีอาบัตต้าแล้วเราต้องไปช่วยยังไงอ่ะอ๋อตรงนี้เราต้องเลือกอาวุธก่อนนะเล่นมีดหรือเล่นอันนี้ดีมันมีรูปหัวกะโหลกด้วย <laughs> หัวกะโหลกคืออะไรอ่ะเล่นนี้แล้วกันนะโอเคนะครับนี่ได้อาวุธแล้วโอ้ฟาดครับมาโอ้ไปต่อได้แล้วเดี๋ยวเราลืมรถนี้ต้องยังไงนะ <laughs> รถนี้ต้องยังไงนะโอเคเมื่อกี้เราเคลี้ยงรถทิ้งไปเลยนะครับโอเคเราต้องลากรถเราไปด้วยนะ ส่วนไอ้ข้างหลังนั้นชื่อภาระนะครับภาระมันมาด้วย โอเคเราต้องไปไหนต่อเนี่ย ลากรถไป <laughs> ลากรถไป ทางนี้หรือเปล่า มาต่อเลยเอ้ยนี่ไง เอ้ยนั่นอะไร นั่นอะไร นั่นตัวอะไรฮะ มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมันมาลุมเรา เฮ้ยมันออกท่าได้ด้วยไหม ทำไมเราไม่มีท่าเฮ้ยแดดหลบครับ นี่เนี่ยไอ้กวางเฮ้ยนี่ drop เนื้อมาแล้วเฮ้ย drop การ์ดเนี่ยการ์ดเก็บไงอะ อ๋อมันเป็น buff นะครับอันนี้ critical chain up max fullness อันนี้ dot ใช่ไหม เอาอะไรดี <laughs> เอา dot เอา dot เอา dot เราสายหลบเราสายหลบ อ่ะเราต้องไปกันต่อนะครับก็คือเราต้องลากไอ้รถนี่ไปด้วยใช่ไหม เอารถเคลี้ยงมันเลยดีกว่า <laughs> เอารถเคลี้ยงศัตรูเลยดีกว่าเอาติดครับรถนี่เป็นภาระ เดี๋ยวนะ เราก็ขับรถไม่เก่งซะด้วย เฮ้ยตรงนี้มีแคมป์นะครับ มีแคมป์เพราะฉะนั้นเราจะ ลงไปทำอาหารกันนิดหนึ่งนะ ดูซิว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ เรามีเนื้อนกกับเนื้อไอ้นี่นะ อันนี้มันจะเป็นเหมือนไอ้นี่นะครับ เหมือนเป็นเตอร์ติส <laughs> สองอย่างนะ สองอย่างดูยังน้อยไปอ่ะ อย่าพึ่งเลย อย่าพึ่งเลยอย่าพึ่งเลยไปล่าต่อดีกว่านะครับ จอดรถไว้เนี่ย รถมันไปลำบากนะ เข้ามาตรงนี้นะครับโอ้มี ของอยู่นะ อยู่ในไห มาเห็นมีอะไรเลยนี่หว่า เหมือนเราจะถูกหลอกให้มา ทีนี้เราต้องไปไหนต่อครับเนี่ย เหมือนจะอ๋อนั่นไงไปตามทางนะ โอเคลากรถไปต่อนะครับ รถนี่ พร้อมกับตัวภาระที่นั่งอยู่ท้ายรถหนึ่งตัว <laughs> มาอีกแบบนึงนะ ลงรถครับ ตรงนี้มีอะไรครับอ๋อมีของอยู่เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวมันมีเครื่องหมายตกใจตรงนู้นเนี่ย ในของฮะอ๋อมัน drop เข้าตัวมาเลยเอ้ยนี่ไงไอ้แก๊งนกนี่อีกแล้ว นี่ เดี๋ยว เคลี้ยงด้วยรถเอารถไปนู่นเอ้ยเดี๋ยวรถ ได้เนื้อนกมาอีกแล้วนะครับ อะโช ชื้อนี่ได้เนื้อกวางมาด้วย ไปลากรถไปต่อ เดี๋ยวก่อนเจอนกเลยเจอเหยื่อเอารถไปกินนี่เป็นไงล่ะกระจาย เฮ้ยรถนี่คืออาวุธชั้นดีจริงๆแล้วคือเป็นไอตัวภาระนั่นแหละนะครับไอภาระข้างหลังไม่รู้มันน้องมันชื่ออะไรนะ คือตั้งแต่เริ่มตัวเรียวมามันก็อยู่อย่างนี้นะครับไอตัวเนี้ยเฮ้ยเดี๋ยว มีของ อย่าเคลี้ยงรถลงน้ำก็พอ ได้บัฟนะครับ Size Weapon Increase เฮ้ยเอานี้ดีกว่า อาวุธจะใหญ่ขึ้นเหรอ แล้วนี่อะไรฮะ Max HP Hoop Shroom ไม่รู้อะไรเอามาก่อน <laughs> ไม่รู้อะไรโอ้ยเดี๋ยวนะดาบเราใหญ่ขึ้นครับนี่ดาบใหญ่ ไปลุยกันต่อ ก็จะเป็นเกมแนวแบบ roguelite นะครับผสมกับแนว action RPG เพลินๆนะครับ ชืบชืบเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหมันกระโดด เอ้ยโหเกือบโดนชืบชืบตุ้ม ได้เนื้อมาเพียบนะตอนนี้อยากหา จุดแบบ พักกินอาหารนะเนี่ยเติมเลือดนะครับ อันนี้ เอ้ยอย่าฮ่าไม่ได้กินพี่หรอก อ้าวเฮ้ยมันหนีเฉย เหี้ยแล้ว <laughs> ผมมาถึกอ่ะ เราต้องไปเอาไอ้นี่แล้วน่ะอาวุธชั้นดี อาวุธชั้นดีเอ้ยชึบ อ้าวเฮ้ยเหวี่ยงผิดทาง <laughs> มันใช้ยังไงไม่รู้อะไอ้รถน่ะ โดนเหวี่ยงมั่วเลย ไม่โดน ได้เนื้อมาอีกนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นบัฟนะ Attack Power Up Movement Speed นี่ Increase อาวุธใหญ่อีกแล้วโอ้โหดาบเราจริงๆเราเป็นมีดนะเนี่ย มีดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะเจออันนี้หรือเปล่าเตาหรือเปล่า เอาไม่ใช่อ่ะมันเป็นเหมือนแร่นะครับ เหมืองแร่ ไม่เห็นมันจะทำอะไรได้เลยอ๋อ เราต้องกดขุดเอานะ โอเค กด E เพื่อขุด อ่ะเก็บแร่มาได้นะครับ เป็นแร่เหล็กนะ ไปกันต่อนะครับ สำหรับเกมนี้ก็จะเป็น RPG แนวแบบอุ้ย เดี๋ยว แล้วรถหาย <laughs> รถไปจอดอยู่นี่แล้วนะ เหมือนเราจะเจอบอสนะครับเมื่อกี้ จมพื้นไปเลย โอ้นี่ไง คนที่เราต้องมาช่วยใช่ไหม blacksmith นะครับ โอเค ทีนี้เราต้องกลับไปที่ เดี๋ยวนะ โอ้นี่คือแบบการผจญภัยนะ จบนะครับกลับไปที่หมู่บ้านนะครับ ของที่เราได้มาก็ ต้องเอามาทำอาหารนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราเคลียร์ quest ก่อนนะ คุยกับ blacksmith นะครับ คุยแล้วนี่ อ๋อ เหมือนเราต้องไปทำ quest ด้านนี้ก่อนนะ อ๋อ blacksmith คือคนนี้เมื่อกี้เป็นพ่อครัว มั่วเลยเปล่า <laughs> มั่วเลยคุยกับ blacksmith ก่อนนะ แล้วก็ทำการ enhance นะครับ enhance weapon นะ enhance weapon มันมี2 quest อ่ะ อ่ะนี่ไง เอ้ยอาวุธจริงๆมันมีให้เลือกอยู่หลายอันนะครับมี great sword มีธนูแล้วก็มีมีดนะ โอเค อ๋อใช้เหล็กนะครับที่เราได้มา weapon upgrade ครับ เรียบร้อย ต่ออีกทีหนึ่ง อ๋ออันนี้ก็คืออีกแบบหนึ่งใช่ไหม เฮ้ยมันมีคริสตัลอะไรอ่ะเดี๋ยว เอาอันนี้ดีกว่าไหม มันจะมี crystal blade ด้วยนะครับ ว่าแต่เรากดดูอาวุธตรงนี้ไม่ได้นะ โอเคลองดูก่อน เอาเป็นคริสตัล แต่ผมชอบอาวุธอันนี้มากกว่านะอันล่างนะครับ อ่ะเรียบร้อยเคลียร์ quest แล้วนะ แล้วก็โอ้มีนักผจญภัยด้วยนะครับ นี่ มาคุยกับเชฟของเราก่อน ทีนี้เราก็ไปเริ่มทำธุรกิจทำกิจการการค้ากันนะครับ นี่คืออะไรฮะกระดิ่งเหรอ โอ้โหนี่ไงเปิดร้านแล้ว ตรงนี้เราสามารถ เปิดธุรกิจตัวเองได้นะครับก็คือ อาหาร <laughs> ทำอาหารนะเฮ้ยเดี๋ยวนี้ยังไม่ได้เตรียมอะไรเลย นี่ไงอ่ะปลาเปอผักเผือกอะไรยัดๆเข้าไป <laughs> ยัดๆเข้าไป ไม่รู้อะไร dislike เบียร์เฮ้ยเดี๋ยวดิยังทำไม่เสร็จเลย แล้วเราต้องทำยังไงเนี่ย <laughs> เดี๋ยว ลูกค้าใจเย็น ลูกค้าผมยังไม่รู้จะทำยังไงเลยครับเล่นไม่เป็น <laughs> ตรงนี้เราต้องทำอะไรเนี่ย โอ้ตรงนี้ยากเหมือนกันนะเราต้องแบบ ค่อยๆนะครับ คือมันต้องทำเมนูตามที่เขาสั่งใช่ไหม <laughs> กิจการเจ๊งแน่นอนแบบนี้ ลูกค้าโกรธหมดแล้วอ่ะ <laughs> ลูกค้าโกรธหมดแล้วเดี๋ยว เรายังหยิบอาหารไม่เป็นเลยอ่ะ โอ้ยลูกค้าโกรธหมดเลยนะเดี๋ยวปิดกิจการก่อน <laughs> ปิดกิจการก่อนเรางงนะ คือ มันต้องหัดเรื่องการทำกิจการก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะ <laughs> ต้องหัดลองเล่นก่อนนะครับ ไม่เป็นซะด้วยนะ โอเคก็ ตรงนี้เราสามารถออกไปดันเจียนนะครับ เพื่อจะไป หาวัตถุดิบต่อได้นะครับ โอ้ต้องไปจัดการ guardian ด้วยเหรอ ไปจัดการ guardian กันก่อน เนี่ยนะเราก็สามารถไปลุยได้นะครับซึ่งมันจะมี field อีกหลายอันเลยนะก็คือ field ทะเลนะครับแล้วก็ภูเขาไฟแล้วก็น้ำแข็งนะ ก็สำหรับเกมนี้นะครับมี demo ให้ลองโหลดมาเล่นฟรีนะแล้วก็ถ้าเกิดใครที่ถูกใจนะครับก็สามารถซื้อได้แล้วนะเพราะว่าเกมวางขายแล้วนะครับโอเคก็คลิปนี้เดี๋ยวลาที่นี่ก่อนละกันหากใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมช่วยกดไลค์แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยกันด้วยนะครับและเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมวันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ